ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผม คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับ น้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ไปไหนฮะ เก็บละ ยิงไม่ออก ก็ก็เห็นนะ อุ้ย อุ้ย ก็มีซ้อนนี่ ไม่บอกหรอไม่บอกหรอว่ามีตัวซ้อนอ่ะฮะไม่บอกหรอ ทำไมไม่บอกอ่ะฮะ หัดบอกดิโอ้โหเกือบตายแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ <laughs> อะไรของมึงเนี่ย ใจรักสู้เหรอเอากระสุน snipe มาให้ด้วยปะเนี่ยมองเหมือนกระสุน snipe เมื่อกี้ เมื่อกี้มันชุบเพื่อนเสร็จแล้วนี่หว่า ใช่อะ มันชุบเพื่อนเสร็จแล้วนี่ เจอละ มาดิครับ ถ้าคิดว่า skin อ่อนแอก็มาดิ เฮ้ย ไอวอลไม่มี ถ้าคิดว่า skin อ่อนแอก็มาดิ แต่คิดว่า boxskin อ่อนแอก็เข้ามาดิครับ แล้วแต่เขากดไลค์ให้เลยนะจังหวะเนี้ย ไม่มีไอ้วอลไม่มีไอ้วอลนี่เล่นแบบสนุก วางกันเต็มบ้านมีไอ้วอล แล้วมีไอ้วอลก็วางกันเต็มบ้านนะเมื่อกี้อ่ะ เก็บสี่ตึงจัดเก็บสี่เฉยอุ้ยตึงอยู่ในนี้อุ้ยใครน่ะ อุ้ยฟุกไปเนี่ยเราอ่ะ เพื่อนมีอะไรบอกฝันดีก่อนนอน อุ้ย อุ้ย อะไรวะยิงนัดแรกไม่โดน อุ้ย ฟุกนะฟุกนะ ใส่เกาะอะไรวะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่า Mag Seven วะทุกคน เออ Mag Seven เขา nerf damage เหรอ เมื่อก่อนก็เบาอยู่แล้วนะที่จะเบาไปอีกเกินไปปะ นี่แน่มึงฟุกปะเนี่ยฟุกปะเนี่ยฟุกปะเนี่ย อุ้ยเอ้าเอ้ยอะอะไรวะเฮ้ย ผมยิงสองนัดนะ เฮ้ยผมยิงสองนัดอ่ะไม่ดาวจริงโห เฮ้ยเดี๋ยวเขาดาวเขาดาวเขาดาวไม่ใช่หมายถึงว่าเขาดาวอย่างนั้นหมายถึงว่าฝั่งศัตรูดาวเออ อุ้ย อุ้ยดาวอุ้ยเอาไม่ดาวอุ้ย อุ้ยแตกเลย ก็ตึงเหมือนกันนะครับ อุ้ยโดนอีกแล้วอุ้ยอุ้ยดาวงงอุ้ยอยู่ดีก็ดาวอุ้ย อุ้ยอุ้ยวางไงวะอุ้ย อุ้ยยา มึงอีกคุณคุณนะเนี่ยมึงคุณคุณนะ ว่ามึงคุณคุณอะ อุ้ยเอาไอ้วอลลอย อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 คนไทยเฮ้ยเฮ้ยคนไทย เฮ้ยเมื่อกี้คนไทยทุกคนเฮ้ยผมเจอคนไทยในเซิร์ฟสิงคโปร์ เขาต้องรู้จักผมแน่ๆ เดาเดานะเดา เดาเอา <laughs> เดาเอาว่าเขาต้องรู้จักเขาต้องรู้จักเราดิเพราะว่าคนที่เล่น Free Fire Max เซิร์ฟไทยเอ้ยหมายถึงว่าคนไทยที่เล่น Free Fire Max อะมันมีน้อยมากเว้ย มันมีน้อยมากๆนะครับบางคนอาจจะไปอยู่ที่เซิร์ฟเวียดนาม คือ Free Fire Max เนี่ยมันมีหลายเซิร์ฟนะครับแต่คือเซิร์ฟไทยเล่นไม่ได้ครับเซิร์ฟเซิร์ฟไทยลูกมีน้อยครับ ผมว่าเราเอา position ก่อนดีกว่าครับเรา ผมจะ เฮ้ยฟุกปะเนี่ย อีฟุกเกิน อุ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูเกลียดมึงว่ะ โอ้กูเกลียดมึงว่ะหมูมึงทำอะไรเนี่ยกูถามจริง มึงชอบทำอะไรที่มันดูแบบมันดูโง่จริงๆนะมึงเนี่ย ขับรถไปติดต้นต้นกล้วยเนี่ยนะ มึงขับรถไปติดต้นกล้วยทำไมกูถามจริงคิดอะไรอยู่ เอ้า ยืนทำไมอะ เหงาเหรออากาศมันร้อนแหละช่วงเนี้ยวูบนะ วูบอุ้ยวูบอีกแล้วอุ้ยดาว ยังไงขึ้นข้างบนก็ล่างดีหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองยังไง ไอ้เอ้ยขับรถติดต้นขับรถติดต้นกล้วยโอ้ยชีวิต ฉลาดจริงๆเลย เอ้าเหลือสองคนแล้วนี่เอ้าก็ตายเนี่ย สองคนสุดท้ายเราก็จะได้สิสองเฮ้ยเดี๋ยว อุ้ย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 อะไร อ้อมเหรอ อุ้ย อุ้ยดาวนะ อุ้ยดาวนะอุ้ยดาวจริงด้วยอุ้ยยังไง เฮ้ย เฮ้ยมา ไม่โดนได้ไงวะ อ๋อโดนเมื่อกี้โดนแต่ว่ามัน หมด ก็จะลายตานิดนึง เฉียบจริงๆ ที่หนึ่ง เฉียบไหม ถือว่าตบไก่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บแต้มที่เซิร์ฟไทยกันต่อ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู